เบิ่งพี่น้อง ถ้าบ่ให้เบิ่งมือถอกมือถือก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ช็อกโกแลตช็อกโกแลตอยู่นี่ล่ะ แล้วก็เล่นถ่าน โอ้ยเนาะ ทางพุ่นเป็นจั่งใด บ่าวเพชรก็บ่ค่อยกินเหล้ามากินส่ำนี้ก็คือจั่งแห้งคือจั่งอันนั้นแท้เนาะเนาะ
คือแท้ๆเนาะ
คือแท้เดะม่วน <laughs> พวกนี้ยากกันสิยังก็ได้เซาอยู่เด้พี่น้อง
อืม
อา
ข้านเฮ็ด่เวียกเฮือนนี่เนาะ
อ่าโต คือมากองขึ้นอีกแล้วกินเมื่อคืนนี่บ่นี่
เมื่อคืน
สองคนสองคนกันโอ้เข้ากันคือกันเด้
คักเนาะ
อืม ล้างถ้วยล้างชามพี่น้อง ต้นหุ่งต้นนี้พี่น้องแนะนำมาว่าให้ตัดเครื่องแล้วมันสิเป็นหน่วย พอตัดเครื่องแล้วมันก็คือเก่าแล้วบ่เห็นเป็นคือเก่าพี่น้อง พุ่มแตกใหญ่กว่าเก่าอีก จักล่ะเบิ่งไปหามันเป็น
เฮ็ดหยังอีกบัดนี้
ไอ้ช็อกโกแลตจังวะ
เบิดแล้วเนาะก่อยหัว
อืม เพิ่นเพิ่น อ้วนจับขี้เถ้าลงหม้อหมดเลยบัดนี้พี่น้อง อ่า
เนาะ
กากแล้ว
เป็นคนเมียนเนาะเป็นคนทำลาย
แล้วก็คนบัดนี้เบิ่งพี่น้อง ขี้เถ้าได้นั่นแล้วเอาลงหม้อ เบิ่ง อ่าเห็นบ่ คนบัดนี้ช็อกโกแลตบัดนี้ให้เล่นเต็มที่แล้วก่อนพี่น้อง อืม ใครก็ให้เบิ่งมือถืออยู่ อืมควร เออเอาน้ำเป๊ปซี่ผู้ใดน่ะเอาไว้หั่น
มันข่อย
มันตากแดดมันก็ละลายหมดแล้ว
เอาข่อยกิน
เอามึงพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮ็ดหยังอยู่บัดนี้เบิ่ง
ซักผ้ามันแล้ว
เออคนหาขี้เถ้าคน อันได้ถ้วยน้อยเอาบาดนี้เอา ได้ถ้วยน้อยอันที่ข่อยเอาไปห้องอัน เตาบ่ให้มันเอียงแหมเออวันเอา เบิ่ง เอ้ย มานะ ทำเสย อะไรเล่นเนี่ย อันไหนอันนี้วะ
มันสั้นเออเอาออกเอาออกจากถาด
อืม
มันไม่สั้นนะ เดี๋ยวมันสิแตก
อืม
ซื้อมาสองสามโลเรืออยู่สี่หาหน่วย แตกเบิดมันเทื่อล่างหวยมันกัด
อืม
ส้นใส่กันเลย เฮ้ย เฮ็ดมันแล้ว
เธอ เธอเฮ็ดแล้วเนาะ
แม่นเฮ็ดมันแล้วแล้วก็ขึ้นไปข้างเทิงแล้วก็ทูเฮือนแล้วก็พ่อแล้วมึงจะหาน้ำอาบใน ถ้าบ่เฮ็ดก็คือบ่อยากเฮ็ดนะนะเว้าง่ายๆซะ ถ้าเฮ็ดแล้วก็อยากเฮ็ดแต่มันแล้วมันทั่วผ้ากระซักแล้วมันแล้วแห้งรอดให้กันตากต้นนั้นในในถังน่ะก็พอแล้วบัดนี้
อืม
เมื่อยแล้วมื้ออื่นก็สิซักผ้าห่ม ซักมาละคืนสองสามผืนพอ
ต้นอันนี้ก็เป็นโฮมให้เจ้าได้ย้อนแล้วเนาะ
เออ มันก็หลายปีแล้วเด้สองสามปีแล้ว
เอาแม่นปวกยังก็มาขึ้นกินมันเนาะบัดนี้
แล้วมันก็ใหญ่อีกนี่
ต้องหาแนวมาสีดปวกฆ่าปวกให้มันเด้
เอ จะเศร้ามันนี่ฮะก็ได้นั่ง คือหลายหลายเนาะเวียกกันนะ กวาดเฮือนถูเฮือนซักผ้า
เอา อืมจอบเบิ่งอะไรล่ะ
ล้างห้องน้ำ ซักขาสามถังยังอยู่นี่ เมื่อยแล้วพี่น้อง
ปากอะไรอุบะ
อาทิตย์หนึ่งไม่ได้ซักกับเบิ่งแน่เจ้าใส่
อืม
อ่าถอดออกทิมปื้อเถิบออกทิมปื้อปะนั่นเขายังหาบาบอาบน้ำอยู่ เมื่อยดิ คือกันกับคอมเมนต์เมื่อวานนะว่าพูดมาบอาบน้ำมันแหละ มี เอฟ ซี บอกสงสัยว่าให้น้องมานาหรือเปล่าที่ว่าไม่ได้อาบน้ำทาซิว่าก็ได้ชุดเก่าตั้งแต่เมื่อวานแมนยูทาซิแวนว่าให้น้องมานากับแมนบ่ได้อาบน้ำให้นางพวกข่อยอาบตั้งแต่สี่โมงแรงแล้วเมื่อวานเนี่ยเปลี่ยนชุดแล้ว เออ เด็กน้อยเฮาก็บ่แม่นว่าสิไปอาบดูอาบดันปานนั่นเนาะ มันเล่นเปื้อนเฮาก็อาบให้แล้วก็ล้างแข้งล้างขาแล้วก็เลยใส่ชุดพอใส่ตั้งแต่ชุดกระโปรงสีเขียวพนาได้ซักแล้วเห็นบ่นะ ถ้าสิว่าเด็กน้อยน้ำบ่อาบถ้าบ่แม่นว่าบอกเพชรกับว่าสงสัยว่าให้น้องมานาหรือเปล่าเห็น เอฟ ซี พิมพ์มาบอกอยู่ พอก็ลืมขึ้นพ่อไปเออสกกะซิแมนถ้าสิว่าให้น้องมานากะอย่าสุว่าเถอะพี่น้องเอ้ยมันเป็นเด็กน้อย สิอาบหรือบ่อาบมันก็บ่เหม็นดอกเด็กน้อยนะ
แค่ช่วง
เออเพราะว่ามานาน่ะมันอาบน้ำมันบ่แม่นนะมันอาบน้ำแต่มันเล่นขี้ดินมันเล่นหันเล่นนี่มันล้างโตอยู่เบิดมือเปลี่ยนชุดอยู่เบิดมือ
อ่า
พาตัว
เออ
ไปธรรมดาตัวนี้
เออคำว่านั้น พ่อเนี่ยก็รู้แต่ว่าเป็นโรคประจำตัว
มือข่อยล้างมาแล้วนะ
นี่มันแง่งมันเลยล่ะ
มาหน้าน่ะบ่ต้องห่วงดอกเขาบ่สกปรกดอกเขาเป็นเด็กน้อยพี่น้อง มันเล่นเขาเปลี่ยนเขาเล่นเขาเปลี่ยน เออเมื่อวานเนี่ย แม่อาบน้ำตั้งแต่สี่โมงแรงเลยเปลี่ยนชุดนะมันก็บ่ได้เปื้อนเนาะ
เออข้อยเห็นอันนั้นเด้ ไอ้กาเจ้าได้บอกแล้ว เพิ่นสร้างมาในชั่วโมงเดียว เพิ่นมาข่อยนะ
ตัวยุได้นี่พี่น้องตัวยุ
กินเนี่ยก็ถ่ายใกล้ๆปากมันเลยเธอยังกับนั่นรถสิบล้อวันนั้นปากกันนะ ส่วนเมียนะก็ขาดยา โวยวาย บอกเพชรต้องดูนะพาไปรักษานะจริงๆแล้วก็ไม่ได้หรอกแต่เราก็ถามแบบนี้เขาก็อ่านตามที่เราบอกก็เลยยกตัวอย่างเปรียบเทียบ เราไปว่าระหว่างคนปากไงเขาก็เลยเปรียบเทียบสรุปสิบล้อ
เจ้าเห็นบ่าวเพชรปากไงเจ้าเห็นคนอื่นกินในอัน ยัดใส่ยัดใส่ที่เจ้าสิบ่หากแตกใส่ติล่ะ ไปเบิ่งในคลิปคนอื่นน่ะเขากินใกล้ๆเสียงกระดังๆซะเขาใส่ไม้บัดนี้จักจักโตบัดนี้ทั้งภาพและเสียงบัดนี้ สวบใส่สวบใส่ยอดวิวเขาสมาได้กระดอกกระเดียคนสมามักเบิ่งแท้บัด เออ วิวมันจะเป็นล้านเป็นล้านก็เจ้ากินนะ ข่อยบ่าวเพชรเขาขี้เดียดขี้เดียดเขาก็บ่เห็นได้วิวหลายๆคือเขาในบ่เจ้าบ่
อืมคนผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็อยากบอกใส่เฮาเฮามันมีช่องแข เพิ่นก็เสียช่องแขแล้วเพิ่นก็เลยฉวยโอกาสจะมาบอกใส่เฮา
เอาบอกเขาบอกตัว
ปีใหม่แล้วข้อยก็บอกว่าข้อยเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วถ้าเพิ่นบ่เปลี่ยนก็สร้างเพิ่นแต่ข้อยเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ข่อยคือเก่าได้ขอบริยอมขอบริอันนั้นได้ ข่อยคนผู้เก่า ขอยบ่นั่นได้ขอย
อะไร
ว่าขอยขอยว่าให้
เอาแล้วพ่อได้กันไกลแม่เห็นบ่
อันนั้นมันไม่ใช่กรรไกรตัดกระดาษนะ มันเป็นกรรไกรไง
ตัดคนดัง
ข่อยบ่เปลี่ยนเด้อพี่น้อง ข่อยบ่เปลี่ยนแต่ข่อยกะ
อย่าไปตัดลูกอย่าตัดอย่าตัดมันลุก
ว่าข่อย
นั่นลุกเลยเห็นไหมแม่เพิ่งทำความสะอาดมา เฮ็ดใส่เลยเลยพี่น้อง ยังหามยังหนุ่ม ควร เก็บขยะเดี๋ยวนี้ เออมีนิสัยแบบนี้เนาะเออคนละ <laughs> นั่นน่ะเอาผักแม่เจ้าน่ะมีทั้งกระดาษมีทั้งผักว่าทีนี้ บอกไงนะมันเนาะลูกเจ้า
สร้างเขาแล้วเขาเป็นเด็กน้อย เขาบ่มีแนวเล่นให้เขาเฮ็ดหยังหรอ เบิ่งมือถือก็บ่ได้เบิ่ง ก็เล่นแนวนั้นแหละ
เอาไว้
ตัดโลด
เอาไว้พอแล้ว
ข่อยน่ะคนเก่าคนเดิมบ่เปลี่ยนแปลงหรอก มีแต่นบเอาภาวนาเอาปีใหม่แล้ว ภาวนาเอาผู้ใดคิดบ่ดีกับเฮาก็แล้วแต่เขา ให้เขาได้รับผลเวรกรรมของเขาเอง ด่าลูกข่อยหยาบคายด่าพ่อด่าแม่ข่อยหยาบคาย ด่ามาแบบใดก็ข่อยสิไปซ้ำนั่นแหละ แต่ว่าสิบ่ให้เขาออกมาตอบโต้คนบ่ให้เว้าใส่คนนี่ เป็นไปบ่ได้ดอก มันเป็นหน้าแม่ข่อย มันมีสิทธิ์ดอก คนเฮาถ้าให้เกียรติกันก็ เฮาก็ให้เกียรติคืออันอิหยังก็ นั่งหาอันหนึ่งเพิ่นต้องใส่เพิ่นบ่เข้าใจความหมาย ลาวก็คือคนลาว ลาวก็คือลาวคนมาได้ ไทยก็คือไทย ใครเขาจะไปเป็นพี่น้องกับมึงว่าซั่น
เอา
ความหมายที่กูเว้าหั้นนะ ไทยกับลาวเป็นพี่เป็นน้องกันกูบ่ได้หมายถึงว่ามึงกับกูเป็นพี่กับน้องกัน
อืม อืม
เข้าใจด้วยความหมายนะว่าประเทศไทยกับประเทศลาวเนี่ยเขาเป็นพี่กับน้องกันกูก็เว้าตาม
ทาง เออ
ตามผู้รักผู้ใหญ่คนพาเว้ากูบ่ได้เอามาเว้าเองด้วยพลการ
มัน บ่แม่นว่าสายเลือดออกข้านกันมาเออ
แมน ลาวก็คือลาวไทยก็คือไทยใครจะไปเป็นพี่เป็นน้องกับมึงเพิ่นว่าได้ เพิ่นเว้ามานะพี่น้อง คอยเข้าใจอยู่ความหมายของมันน่ะ ก็แม่นละข่อยก็บ่ได้เป็นพี่น้องกับไผในประเทศไทยนี่ อืม เนาะ เขาบ่ได้เป็นพี่น้องกับไผแต่ความหมายลาวกับไทยเขาเป็นพี่กับน้อง ประเทศลาวเป็นน้องประเทศไทยเป็นพี่ อืม ถ้าได้กับพึ่งพากันเข้าใจบอก
สมัยเห็นมาเต็มไหมยังไง
ถ้าลาวบ่มีไทยก็อยู่ยากอืม ถ้าไทยบ่มีลาวก็อยู่ลำบากคือกันเพราะว่าส่วนมากแรงงานต่างด้าวคนต่างด้าวก็ลาวพม่าเขมรแม่นบ่ที่ว่าเฮ็ดถนนหนทางนะ เออบ่ว่าในโรงงานหรือว่าอยู่ไส เพราะว่าส่วนมากนี่ คนลาวเฮานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
คนทุกข์ยากมันสิหลายกว่าคนรวยว่าซั่นซะ